าอยากไปคาเฟ่ไปกินรามเมงแล้วเราก็าจะไปอะไรนะทราเกตเราก็จะไป forever 21ค่ะไปของขวัญเข้ามาที่ซาร่าค่ะเนี่ยซาร่านะคะทุกคนซาร่าแถวยาวมากเพราะว่าทุกอย่างเริ่มตั้งแต่9้าเหรียญค่ะ จะมาถึงรีซ่ารีซ่าต่อแถวให้โอ้มายซีฟู้ด thank you นิไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ของขวัญชวนทุกคนไป ซื้อของช้อปปิ้งด้วยตนเองโดยที่ไม่พึ่งฝรั่งค่ะส่วนถนนหนทางน,นะคะเราก็จะผ่านดาวทาวน์ฮิลสตันเราก็จะผ่านไฮเวย์ค่ะแต่ว่าเราจะไม่พึ่งสามีฝรั่งเราจะไปกับเพื่อนเราค่ะอันนี้เรามารับเพื่อนเรานะคะก็คือบริส่าตัวน้อยนุ่นบริษ่ามาแล้วเพราะว่า ให้บีซ่าเปิด GPS ก็เลยบอกบีซ่าว่าเอออยู่ไปเอาเคเบิลชาร์มาเพราะว่าของขวัญอ่ะมีพาวะแบงค์แล้วซเปอร์อล Where we go today? ใช่นะจ๊ะกา a ฟ e And c า f ฟ 好了嘞。 <laughs> no, this one easy, Brisa. I have been this one. Oh, you changed the way again? Yeah, this one is because I want my channel to see downtown, you know? Okay. Yeah. Just tell you what said here. I have to stay this way. I, I don't know the way. I have to stay this way. Easy. Oh, tell me when you want to stop the When you want, I stop okay. the video. No, no not stop. ว่าของฟานจะชอบขับประมาณ58-59ใครรีบไปก่อนเลยเพราะว่าเวลาของฟานขับกับแฟนค่ะแฟนไม่รอนะแฟนสกิปสกิปสกิปไอทูดไม้ไม้แช l นลไลเออร์ when I rode with my husband right he very soon oh very soon okay I have to stay right lane yeah I know I remember but I don't know when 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 now is too many car no I know but when you what change right Have to go straight yeah, yeah. but it's in this exit now it's difficult I ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองควันสกอตไลนนะคะยังไม่ได้สวัสด,ดีเลยวันนี้ก็แบบอ,อ,อยากมาดทาเทากับลรซ่าสองคนโดยที่ไม่มีฝรั่งมาเผืเ่อเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูก็ถนนบางๆแบบนี้ละคะ่ะแต่ว่าถ้าช่วงสายสายรถเยอะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนี้มาถึงแล้วฮ่องกงมาเก็ตค่ะช่ไหมจง แต่ว่าไอบริสามันชอบเียกไชน่าทาว์แต่ตรงเนี้ยมันมันคือฮ่องกงมาเก็ตค่ะทุกคนแล้วแต่ว่าวันนี้คอควันกับบริซ่าวิโกเมนิเฟลด์ลช่ไหไปค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงมาเก็ตกันแล้วเราก็จะไปที่อื่นกันอีกค่ะบริ่ายากไปคาเฟ่ไปกินรามเมงแล้วเราก็จะไปอะไรนะทาร์เก็ตแล้วก็จะไป Fo ร์เอเวอร์ทเวนตี้วันค่ะไป เข้ามาที่ซาร่าค่ะเนี่ยซาร่านะคะทุกคนซาร่าแถวยาวมากเพราะว่าทุกอย่างเริ่มตั้งแต่เก้าเหรียญค่ะนู้ทุกคนตรงนู้เลยเนี่ยแถวแถวหมดเลยจะมาถึงรีซ่ารีซ่าต่อแถวตอนนี้เราก็มาอยู่ ม,มีซาเรียนข้าเที่ยงด้วยแตงคิสมาพี่ซาบอกว่าฉันจ่ายเองร้านนี้ก็บริการตัวเองนะคะมีทังซ่อมแล้วก็น้ำปลาให้เราแต่ว่าเราบริการตัวเองค่ะเวลาไปสั่งอาหารก็สั่งไอ้ตรงที่เขาขาตรงนั้นค่ะคนสั่งตรงนั้นนะเขาเอาแต่ออเดอร์มาให้เราเราไปสั่งเองแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็กินค่ะกินเสร็จก็ออกไปเลยไม่ต้องรอเช็คบิลค่ะห้ามมาห้า m มาใส่ไโอ๊ยใ่ไ Open wow, Huh, oh, my seafood. Thank you. Thank you. Enjoy. <laughs> Why well, do you have noodles? I have noodles? Yeah. อยู you got ่กันโอ้ปริซายู่ดุกุดู่มาแล้วค่ะนี่ปริซา you can use chopstick I not <know> this <laughs> one this o e ปริา let's go eat kimchi it's so วะซู Do like this this one right and then you chip see okay do again yeah <laughs> mm. i never seen people put the rice with ramen like, like, like this right but someone eat together <laughs> วันนี้บริษั see you next week thank you for driving okay yes. see you soon <Yeah. S 2> มาส่งบริซัค่ะถึงบ้านค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ของขวัญไปเที่ยวกับเพื่อนสองคนค่ะไปจ่ายตลาดไปซื้อของไปช้อปปิ้งตามอำเภอใจเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งแฟนฝฟรั่งครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ของขวัญขับรถแบบไปไหนกันเองกับเพื่อนสองคนจะหลงไม่หลงก็สองคนค่ะแต่สรุปแล้วของขวัญกับเพื่อนของขวัญก็ทําได้ค่ะทุกคนอ่ะวันนี้ของขวัญชอบไปสี่บิวนะคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ,ะที่แรกที่ของขวัญไปนะคะก็คือฮ่องกงมาร์เก็ตค่ะทุกคนของขวัญสเปนมนนี่ไปหกสิบสองเหรียญค่ะก็ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นในวิดีโอเลยค่ะ62เหรียญของของขวันนะคะไม่เสียแท็กเลยเพราะว่าของควันซื้อแต่ของกินค่ะไม่ได้ซื้อของใช้ใดๆค่ะก็ได้นี่นี่เลยนาะงเอกของเราค่ะซอสหอยนางรมขาดไม่ได้ขวดนึงใช้ได้นานม,มากค่ะเพราะว่าของฟวันไม่ค่อยผัดอะไรกินค่ะเนี่ยก็คือตามวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นเลยเส้นสอถึงทานได้นานค่ะแล้วก็นี่ ไว้ทำข้าวซอยฐานค่ะโอเคเนาะให้ดูเป็นบางส่วนเพราะว่าก็ได้ประทูมาสองเข่งค่ะประทูแช่แข็งนเนาะห้องกลมาเก็ตของขวัญใช้ไป62เหรียญค่ะต่อมาค่ะทุกคนของข,องขวัญไปที่เอชมาค่ะเอชมาของขวัญได้แค่อันเดียวเพราะว่าน้องอยู่ใกล้ห้องกลมาเก็ตมากอยู่ในโซนเดียวกันเลยค่ะใช้นะคะของขวัญก็ได้น้องลูกคลับมาค่ะทุกคน เป็นของกินนะคะนี่ทุกคนเอช r มาเพื่อนๆเห็นไหมน้องก็จะเขียนเลยเอช r มาในถุงโอเคได้มาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนโอ้จะจามโอ้ขออภัยค่ะทุกคนนี่ไงเอช r มาค่ะทุกคนเอช r มาของขวัญสเปนบันนี่ไปหกเหรียญสี่สิบสามเซนค่ะนี่ค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ดูค่ะทุกคนเพราะว่ารีสิท บริษีใบเสร็จมีเลขบัตรเครดิตออบัตรเดบิตค่ะไม่ต้องโชว์ค่ะเพื่อนไม่ต้องโชว์โอเคเนาะต่อมาแล้วก็ได้พวกน้ำปลาค่ะทุกคนต่อมาของขวัญไปที่ forever 21ค่ะนี่ให้ดู forever 21เนาะถ้าเพื่อนๆอ,อยากช้อปปิ้งเหมือนห้างเดอะแกลอรี่ช้อปปิ้งมอลล์ค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปที่ห้างเดอะแกลอรี่ก็ได้ค่ะ,ะเดี๋ยวของขวัญให้ดู นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ Forever 21ก็จะมีทุกอย่างเลยแมกเซโฟราแต่ไม่มีดีโอไม่มีไม่มี a n แนลมีแค่มิชลีคมิเชลคแล้วก็แค่นั้งค่ะทุกคนโอเค f o r e v e r 21ของควันสเปนมันนี่ไปเท่าไหร่75เหรียญจุดเ0็เซนค่ะได้อะไรมาบ้าง ได้สายเดียวล้นวน,วนไม่มีตัวแสดงแทนค่ะเพื่อนๆอันนี้สายชัดขององขัญนี่ค่ะคือเพื่อนๆเห็นตามวิดีโอนี่ค่ะเพราะว่าน้องลดราคาตัวละเก้าเหรียญเท่ากันทุกคนเท่ากับวอลมาวอลมาก็ขายเกเหรียญประมาณนั้นแต่ถ้าไม่เซลก็คงจะไม่ใช่เก้าเหรียญค่ะทุกคนก็ตัวละประมาณ1ิเหรียญตีไปเลยค่ะเพราะว่าน้องอ่ะเเหรียญจุดเกเซนก็ตีไปเลยค่ะทุกคนสิบเหรียญก็ได้มาหลายตัวค่ะ โอเคต่อไปนะคะของขวานชอ็อปที่ซาร่าอาซาร่าอเมริกา่ะทุกคนนี่ซาร่าเนาะของขวานได้เสือ้อแล้วก็ถุงเท้าค่ะถุงเท้าซาร่าเพราะว่าของขวานอยากได้ยาวๆที่มันเกือบถึงเขา่าแล้วก็เสือเ้อแขนยาวค่ะอาซาร่าของขวานสเปนมานนี่ไปสีปดเหรียญค่ะ รวมแท็กแล้วรวมแท็กแล้ว48เหรียญค่ะเพื่อนๆก็ได้ชมการใช้ชีวิตด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งแนฟนฝรั่งของของขวัญในวันนี้ค่ะขับรถเองเปิด GPS ไปเองทั่วฮิสตันรัฐเท็กซัสเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะมีปัญหาอะไรหรือสงสัยอยากถามเรื่องวีซ่าอยากถามเรื่องน้องแมวกัน อยากถามเรื่องน้องแมวเข้าสหรัฐอเมริกาก็สามารถส่งข้อความไปที่เพจ Facebook ของขวัญสกอตไลก็ได้หรือของขวัญชอบเที่ยวค่ะทุกคนเที่ยวรอบๆอ,อบอเมริกาค่ะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดการท่องเที่ยวของของข,องขวัญรอบอเมริกาก็สามารถกดติดตามหรือกดกระดิ่งก็ได้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของ YouTube ค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะเอพิโซดหน้าเดียวของขวัญพาไปเที่ยวอีกพาไปชอบอีกบ๊ายบาย